สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพา มาดูวิธีการยิงสวนแนวตั้ง กับที่นี่ครับช่องเฮฮาฟิล์มเราไปชมว่าการยิงสวนแนวตั้งนั้นจะเป็นเช่นไร พร้อมแล้วเราไปชมบรรยากาศในการจัดสวนแนวตั้งกันดีกว่าไปเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเฮฮาฟิล์ม คลิปนี้เป็นวิธีการแนวทางในการจัดสวนแนวตั้งครับนำวิธีการและก็ขั้นตอนการปฏิบัติ ในการที่เราจะจัดสวนแนวตั้งไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน เพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมชาติและความสวยงามครับ พร้อมแล้วเราไปชม วิธีการจัดสวนแนวตั้งกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต่อระบบน้ำหยดครับกับระบบพ่นออกครับ เป็นระบบน้ำหยดออกครับอันนี้ขนาด 10 ฟุต 10 นิ้ว 10 นิ้วจะมีรูหนึ่งระบบรดน้ำของผมอ่ะผมใช้ไม่เหมือนของใครอะครับอันนี้ผมเอาท่อ ระบบน้ำซึมครับ ของอันนี้มันเป็นของเดนเบิร์ก เป็นยี่ห้อของสหรัฐ เป็นน้ำซึม10 นิ้ว น้ำจะซึมออกมา แต่ว่าในประเทศไทยของใช้หัวสเปรย์หัวอะไรแบบนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันเปลืองน้ำครับตัวนั้น เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมต่อสายระบบให้ดูว่ามันซึมจะซึมแบบไหนครับ มันจะซึมออกมา ตามรู ดูเลยครับอันนี้น้ำซึมครับจะออกตามรูเลยครับแรงดันของน้ำปุ๊บมันจะออกเสมอเท่ากันหมด มันจะประหยัดน้ำกว่าครับ เห็นไหมครับมันจะออกเท่ากันหมด มันจะซึมลงมา
สวนประมาณเนี้ยมันตกอยู่ประมาณ
อ๋อผมคิดเป็นตารางเมตรครับ
ตารางเมตรเราคิดยังไง
2,500ครับ
ตารางเมตรละ 2,500
ครับ
ตอนนี้มันกี่ตาราง
อันนี้3 คูณ 2ครับ 3 คูณ 2เป็นไม้ในร่มเกือบหมดครับ เดี๋ยวรออีก7 วันครับดูอาการว่ามันมีตรงไหนที่เหี่ยวอะไร ตรงไหนที่น้ำไม่ถึงอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูอีกทีครับ
ตอนนี้ระบบน้ำเราใช้ระบบแบบไหน
ระบบน้ำหยดครับ
น้ำหยดมีหัวี
แล้วม พ่นหมอกให้ครับเพิ่มความชื้น
ครับโอเคครับวันนี้เฮฮาฟิล์มพามาดูสวนแนวตั้ง ก็ได้รับเกียรติจาก ผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่สามเรือน มาทำการ จัด สวนแนวตั้งจากผนังที่ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้เรา จัดเพื่อให้มันออกดูออกมาแล้วก็ดูความสวยงามแล้วก็ ธรรมชาติในบ้านเรือนให้มันดูดีขึ้นครับ นี่เลยครับไปดูเลยครับสวนแนวตั้ง